เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
แย่เลยค่ะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ จับตามองตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยก็ได้มีเรื่องราวที่มีการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นที่ทางด้านกองปราบเองเนี่ยวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวอัปเดตด้วยเป็นยังไงบ้างส้มทางด้านของผู้กำกับโจ้
ค่ะ ค่ะ เป็นการอัปเดตนะคะในเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ที่มีรายงานเข้ามาค่ะว่าสามารถจับทั้งหมด7ตำรวจที่เป็นทีมของอดีตผู้กำกับนะคะที่ทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิตในสภ.นครสวรรค์นะคะและต่อมาก็ได้มีการแถลงข่าวการจับกุมเมื่อวานนี้ก็น่าจะได้ทราบกันไปแล้วนะคะโดยต่อมาเนี่ยก็
อืม
มีการเปิดเผยข้อมูลบางช่วงบางตอนนะคะว่าเป็นเสียงสัมภาษณ์นะคะจากการแถลงข่าวที่สามารถจับกุมได้แล้วก็คือเป็นเสียงของ อดีตผู้กำกับโจ้นั่นแหละออกมายอมรับแล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกระทำผิดจริงนะแล้วก็จะยอมรับแทนลูกน้องด้วยแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเองค่ะก็จะมีคลิปบางช่วงบางตอนเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันก่อนค่ะ
อืม
ซึ่งเราไม่มีนโยบายในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะใช้วิธีโฟนอินเข้ามา
ผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วน ลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับเพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับเราทำเพื่อ ต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ ตรงนี้คือผมยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิดแล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับ
ค่ะ ทั้งนี้
อืม
ทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้
นะคะทางผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้มีการ
ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ
ผู้กำกับโจ้ครับผู้กำกับโจ้ครับขอโทษนะฮะเขาถามว่า
รายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ค่ะว่ามีการสอบสวน
ทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุง6 ใบ
สำหรับ โจ้เนี่ยทั้งคืนเลยรวมไปถึงครอบครัวของอดีตตำรวจที่ก่อเหตุในครั้งนี้ทั้งหมดนะคะและก็ได้มีการนำตัวของโจ้ไปชี้จุดเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการทำแผน
ในการป้องกันครับ ใช้ถุงพลาสติก 6ใบในการกันครับ ซึ่งเราไม่มีนโยบาย ในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบ
ซึ่งในการสอบสวนคดีเนี่ยรองผบ.ตร.
แต่ว่า
พลตำรวจเอกสุชาติได้ลงพื้นที่เข้ามาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองโดยกำชับนะคะแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีนี้ว่าวันนี้ยังไงก็ต้องสอบสวนให้ได้ประเด็นครบทุกปากต้องสอบสวนผู้ต้องหาทุกปากก่อนว่าให้การขัดแย้งกับ
ก็อาจจะใช้วิธี โฟนอินเข้ามา
สิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง
คลิปที่มีปรากฏอยู่ไหมในทุกประเด็น
สิ่งที่ ทำไปอ่ะ
ในคลิปมันปรากฏอะไรก็ต้องยึดตัวคลิปเป็นหลักไว้ก่อน
ต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชน
ว่าในคลิปมันเกิดขึ้นจริงไหม
ในนครสวรรค์
ตามนั้นจริงไหม พฤติการการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบ และอีกจากประเด็นนะคะ เป็นความคืบหน้าของพลตำรวจเอกสุชาติก็ยังตอบคำถามในเรื่องที่สื่อเนี่ยได้เข้าไปสอบถามกันว่าการตั้งคำถามว่าตำรวจ ยาเสพติดทำแบบนี้กันมาตลอดหรือไม่นะคะ หมายถึงการใช้วิธีการทรมานนั่นเอง
คือหมายความว่าตำรวจเนี่ยคืออดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาเป็นตำรวจในส่วนของทางด้านของคดียาเสพติด
ใช่
อยากจะรู้ว่าการที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีการสอบในส่วนของผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ยใช้วิธีการและมาตรการแบบนี้คือเอาถุงดำเนี่ยคลุมหัวอย่างเงี้ยทุกครั้งหรือไม่
ใช่ ทำแบบนี้มาโดยตลอด คือเป็นการทรมานมาตลอดหรือไม่นะคะ แล้วก็ท่านได้ตอบกับประเด็นนี้ว่าท่านจะเอาพฤติการของคนคนเดียวไปยึดถือเป็นพฤติการของการกระทำของตำรวจทั้งประเทศ มันไม่เป็นธรรม ทุกท่านต้องใช้ดุลยพินิจของสื่อและของประชาชนแต่ละคนให้ความเป็นธรรมด้วย เมื่อนักข่าวถามต่อนะคะว่าอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนอีกบ้างหรือไม่ พลตำรวจเอกสุชาติก็กล่าวว่าอยากให้เชื่อมั่นในองค์กรตำรวจ ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป แล้วจะโทษตำรวจทั้งประเทศ ขอให้แยกแยะเป็นบุคคล หรือท่านคิดว่าองค์กรตำรวจไม่ดี ยุบตำรวจเลย นอกจากประเด็นนี้นะคะ ก็ยังขอให้พี่น้องที่มีความกังวลใจในการที่ อาจจะมีการช่วยเหลืออดีตตำรวจก็คือคุณโจ้เนี่ยแหละ ว่าขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากช่วย มันก็ช่วยไม่ได้ มันจะติดคุกไปพร้อมกันทั้งคณะ ไม่มีใครเขาเอาหรอก
คือเรียกง่ายๆว่าเมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาได้มีการ นำตัวมาที่กองปราบ
ค่ะ
พอหลังจากที่นำตัวมาที่กองปราบปุ๊บเนี่ยหลังจากที่มีการแถลงข่าวเมื่อช่วงประมาณสัก 3 ทุ่มได้ ก็ได้มีการนำตัวในคืนนั้นเลยนะคะก็คือเมื่อคืนนี้มีการนำตัวเนี่ยไปที่สภ.จังหวัดนครสวรรค์เลยเพื่อที่จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ใช่
แน่นอนแหละอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เราได้มีการอัปเดตและติดตามสถานการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ด้วยแล้วก็จะมีการอัปเดตผ่านทางเพจของเราอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของประเด็นเส้นทางการหลบหนีของผู้กำกับโจ้เองเนี่ยอดีตผู้กำกับโจ้เองเนี่ย เราจะพบได้ว่ามันมี ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่เห็นเส้นทางของรถ มินิคูเปอร์ ขับ ผ่านกล้องวงจรปิดจากเส้นทางกรุงเทพเนี่ยไปที่ชลบุรีโดยใช้ถนนมอเตอร์เวย์นะในช่วงที่การสอบปากคำเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเขาได้มีการสอบถามว่าเอ๊ะ หนีหรือไม่อย่างไรทางด้านของอดีตผู้กำกับโจ้เองก็ได้มีการออกมาให้ปากคำว่า ไม่ได้ต้องการจะหลบหนี หรือไม่มีใครพาหลบหนีแต่แค่ตกใจ อยากที่จะหนีไปตั้งหลัก
ตกใจ
ตกใจแล้วหนีไปตั้งหลัก
ก็เลยขับรถไปชลบุรี
นะ
WeR News ข่าวในมือคุณ